โดยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่าท่านก็ได้ลงพื้นที่ที่บริเวณโรงเรียนเซนคาเบรียนเซนคาเบรียนนี่เป็นโรงเรียนดังอยู่ที่ถนนสามเสนนะแล้วในย่านนั้นเนี่ยคุณผู้ชมพลุกพล่านอยู่แล้วปกติโรงเรียนไม่เปิดรถก็ติดและนี่โรงเรียนเปิดวันแรกอะค่ะก็เป็นที่จับตากันมากนะคะว่าสภาพการจราจรจะเป็นอย่างไร ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ไปตรวจสอบและบริหารสภาพจราจรโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรให้การสนับสนุนกำลังอย่างเต็มที่พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกการเดินทางของผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกนะคะว่าภาพรวมของการจราจรในเช้าวันแรกที่เปิดเรียนกันก็มีความหนาแน่นตามที่คาดการณ์กันไว้เนื่องจากผู้ปกครองจำนวนมากอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการเดินทางในเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนโดยเฉพาะจุดที่เมื่อเช้านะคะมีรายงานว่าพบปัญหาเลยคือย่านสะพานสังฮีสะพานสังฮีมีโรงเรียนมีสถานศึกษาอยู่หลายแห่งค่ะ อย่างไรก็ตามจากการที่ตำรวจได้วางแผนล่วงหน้าเพื่อจัดระเบียบจุดจอดรถและปรับแผนการจราจรในพื้นที่ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนสมาคมผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปนะคะ พบว่าในภาพรวมสามารถเร่งระบายปัญหาการจราจรและจัดการปัญหาในจุดที่ติดขัดเช่นที่สะพานสังฮีปากซอยใกล้ๆกับโรงเรียนที่มีรถจอดสะสม รถจอดสะสมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองที่มาจอดส่งนักเรียนนะคะแล้วบางบ้านอาจจะยังไม่ทันได้เตรียมการก็จะมีให้สตุ้งสตางค์ลูกบ้าง มีการล่ำลากันบ้างอันนี้อาจจะนานนิดหน่อยก็เป็นจุดที่ทำให้เกิดการจอดสะสมนะคะการจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าในบางจุดซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามเร่งระบายรถและบริหารสัญญาณไฟให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลย้ำด้วยค่ะว่าการทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนรวมถึงภาคีเครือข่ายจิตอาสาเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นนะคะยังเน้นย้ำขอให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการเคารพกฎจราจรอย่างเช่นการข้ามสะพานลอยและการจอดรถในจุดที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนด้วย ขณะเดียวกันวันเปิดเทอมวันแรกเมื่อเช้ากรุงเทพมหานครฝนไม่ตกนะฝนเพิ่งจะมาตั้งเขาเอาตอนสายๆคือหลายคนก็กังวลค่ะรถติดด้วยฝนตกด้วยเปิดเทอมด้วย มีการเตรียมการรับมือฤดูฝนและสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะโดยตำรวจนครบาลเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่เพื่อรับมือกับสภาพถนนที่เปียกลื่นและกรณีเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นมีรถเสียหรืออุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะซึ่งก็วางแผนเตรียมการเคลื่อนย้ายรถออกอย่างรวดเร็วลดผลกระทบการจราจร นอกจากนี้ยังฝากขอบคุณไปถึงทุกคนผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเน้นย้ำการปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อช่วยลดปัญหาการจราจรและสร้างความสะดวกในการเดินทางความปลอดภัยให้กับทุกคนค่ะ